ถ้าผู้บ่าวไทยมายามเฮาในบ่มีผู้ใดมาเลยเนาะ ย่านแต่นุ่นหันสิฆ่าผู้บ่าวไทยสู่เป็ดกินเนาะ บ่มีผู้ใดมายามเลยนี่ โอ้โห ไข่ไก่ป่านี่ โอ้ย อุ่นอยู่เด้อ บ่เอาเนาะ ถ้าแม่มันมาก่อน แน่ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิบ่รอดบ่เนาะนี่ เฮ็ดอยู่สวนนู่นได้นี่ ว้า บักใหญ่ โอ้ย สองโต นี่ โอ้ย บ่แม่นสองเลย โอ้ย พี่น้อง เห็ดคน โอ้ นี่ เป็นซุ่มเลยเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นกะอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือน้องชายเพิ่นกะอยู่สวนนี่เนาะ ว่าสิพากันไปจับไก่เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือน้องเพิ่นบอกให้นุ่นเอาเกลือขึ้นเมือให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเมือเอาเกลือให้งัวให้ควายเนาะ อยู่เทิงพู้นแหละ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในยามแลงเนาะ แต่ว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกอยู่บ้านเฮา หมดมื้อหมดเว็น หมดมื้อหมดเว็นเนาะ มื้อนี้ก็คือยังตกอยู่เนาะ เปียกแซะๆ ตอนนี้คือตกหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ย เป็ดไก่มันนำเฮาเลย นี่ เอาเกลือเนาะ เอาเกลือไปให้งัวควาย บรรยากาศก็คือฝนแซะๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างหน้าเนาะ เพราะว่าเฮาได้เอางัวใหม่เข้ามาสองโตเนาะพี่น้อง นี่ โตน้อยๆ เนาะ เฮาเอามาใหม่ อันนี้เฮาได้มามัดปะไว้จั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันยังบ่ลืมสถานที่ใหม่ นี่ โอ้ โตไก่กำลังจะไปเข้าเล้าแล้วเนาะ ฝนตกจั่งซี้มันก็บ่อยู่นอกเนาะ นี่เนาะพี่น้อง งัวน้อยๆ สองโตเนาะ ที่เฮาเอามาใหม่ๆ ก็คือโตหนึ่ง 3 ล้าน 5 เนาะ สองโตนี้ 7 ล้านกีบเนาะ ประมาณสองโตนี้ 10,000 บาทเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็เอามาปะไว้อยู่นี่ก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปปล่อยอยู่เทิงให้มันคุ้นเคยสถานที่ก่อนเนาะ นี่น้องชายมันเกลือ เอาเกลือให้งัวให้ควายเนาะ เอ๊ะ ควายคือว่าบ่ลงมา ยังอยู่เทิงภูพู้น นี่ เพิ่นกะ เฮ้อ ลงมา ติ ตินี่ นี่ จะเอาอัน ตอนแลงเนาะ ตอนแลงแบบนี้เฮาก็จะเอาเกลือมาให้งัว เพื่อให้งัวมันคุ้นเนาะ ให้คุ้นเคยกับเฮาแด่ แล้วก็ให้มันอยู่นำกันโดยที่แบบว่าบ่ได้บ่ซนกันหั้นนะ เฮาต้องได้มาให้เกลือตอนเช้าตอนแลงเนาะ ตอนเช้าบางมื้อก็ให้ บางมื้อก็บ่ให้เนาะ แน่ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิบ่รอดบ่เนาะนี่ นี่ งัวก็มีอัน หนึ่งสองสามสี่ หกตัวเนาะควายสี่เนาะ10ตัวเลย
โอ้มันผมไปแล้ว
กำไบนี่ อารมณ์ดะดะ บาทเนาะงัวบาท โอ้ย ไม่เยอะไม่เยอะก็มา ฝนตกเนาะ จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย ออกมาในหนึ่งฝนตกห้ามฝนทุกมื้อ เดี๋ยวเราสิไป อันเบิ่งไก่เนาะน้องทรายว่า มีไก่ป่าอยู่หลุมอยู่อัน อยู่บนคอกหมูหั่นน่ะมีไก่ตัวน้อยๆมาไข่อยู่หั่น น่าจะเป็นอันไก่เฮาแล้วก็ได้อันสายพันธุ์ไก่ป่าที่อยู่แต่ป่าเนาะบ่ได้อยู่อัน เล้าอยู่หยังหั่นน่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามีบ่ <laughs> เพราะว่าเรานอนอยู่พี่เนาะนุ่นบ่ได้นอนน้องทรายมันนอนอยู่พี่นุ่นบ่ได้นอนอยู่พี่เนาะ หากก็มาตอนนั้นประมาณ 3-4 โมงแลงนี่ มาลกผักหอมไปขายพี่น้อง <laughs> โอ้ยฝน นี่นะพี่น้องเมื่อกี้ฝนตกเนาะกลับไปพักน้อยนึงก็คือฝนเอื้อนน้อยนึงแล้วมันก็ยกๆแยกๆน้อยนึงแต่ว่าสิพาพี่น้องไปซอกอยู่ซอกกินในยามแลงแบบนี้เนาะทำอินว่าจะไปจับไก่ก่อนแต่ว่าไปเลาะเบิ่งเห็ดตามนี้ก่อนเพราะว่าฝนเอื้อนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งเห็ดคันว่าบ่มีเห็ดแล้วเฮาจะไปจับไก่เนาะแต่ว่าคันมีเห็ดแล้วก็ ไก่ก็ยังจับอยู่แหละอยู่ไปเบิ่งก่อนว่ามันไก่ป่าบ่หรือว่ามันไก่อันเฮาเลี้ยงเนาะเพราะว่าน้องทรายว่าเห็นตั้งแต่มื้อวานนี่ไก่มันตัวน้อยๆแล้วมันไข่ทิ่มสะทรายแถวอันคอกหมูบอกให้นุ่นไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮามาเลาะเบิ่งเห็ดแถวสวนนี่ก่อน ออกบ่เนาะเพราะว่าช่วงนี้นะพี่น้องฝนตกหนักเนาะแล้วก็เห็ดออกบ่ก็หลายคนนั่นมาขายเห็ดอยู่เฮือนน่ะแต่ละมื้อคือเขาเจ้าเป้มาขายน่ะหนักขนาดเลยมาทุกมื้อเนาะ โอ้ย ว้า เฮ็ดหยังวะ โอ้ พี่น้อง นี่โอ้ของแท้ ของแท้ โอ้พี่น้องเห็ดคนบักใหญ่นะ แต่ว่าเฮาจวบมันอยากเน่าแล้ว โอ้ย นี่ เฮ็ดอยู่สวนนู่นได้นี่ ว้า บักใหญ่ แต่ว่าอยากเน่าแล้วพี่น้อง บ่ได้แล้ว กินบ่ได้แล้ว อยากเน่าหน่อยนึง เพราะว่าคันว่าฝนบ่ตกนี่มันก็น่าจะบ่เน่าแบบนี้ดอก เดี๋ยวเฮาจะบ่เอาเนาะ เฮาจะถิ่มพี่น้อง ดู เสียดาย ใหญ่มาก ถิ่มเลยเนาะ เลาะเบิ่งตามนี่ก่อน เลาะแถวลุ่มกะจอบเห็ดเนาะ จอบแต่อันใหญ่แต่อันเดียว แต่ว่ามันอยากเน่าเนาะพี่น้อง เลาะตามเทิงนี่เบิ่ง มีบ่มีเนาะ ก็มาเบิ่งนำกัน ฝนนี่ก็บ่หยุดบ่เซา เซา เซาซะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ พี่น้อง นี่ อโย เห็ดขน นี่ อันนี้แหละของแท้นะ กำลังเป็นตาแซ่บเลย ของแท้พี่น้องเอ้ย โห น้องชายบอกนุ่นว่าคันอยากกินก็ไปเลาะซอกแถวนั้นเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ลาวนอนอยู่พี้เนาะ ตื่นเช้ามาลาวบ่ได้กลับเฮือน ลาวแกงเห็ดขนกินเนาะ ตอนเช้านี่ นุ่นเอาข้าวมาให้ตอนแลง <laughs> พี่น้อง เด้ อยู่พี้ก็มีอยู่อันนึงข้าว แต่ว่าเฮาบ่เอาข้าวมานะพี่น้อง ว้ายเนาะ บักงามดอกใดก็ โห พี่น้องเอ้ย กำลังสวยเลย โอ้ย ซุมนี้มีสี่ดอกเนาะพี่น้อง ไป โอ้ เลาะเบิ่งตามนี่สิหมานอยู่บ่ ฮ้าย เอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้อง นี่ขนาดบ่อนจะนี่ก็ยังออกเห็ดขน นี่พี่น้อง ฮ่องเมืองเนาะ ฮ่องเมืองระบายน้ำออกเห็ดขน <laughs> โอ้ย ดีใจเด้ กำลังแบบลุกจรวดเลยเนาะ กำลังแบบออกใหม่ๆ พี่น้อง โอ้ย ไส้เดือน แถวนี้คือว่าแตก มันบ่แม่น มันกำลังสิออกเห็ดว่ะ โอ้ย ไส้เดือนออกมา <laughs> โอ้ย ไส้เดือนมันก็หลายพี่น้อง มันอุดมสมบูรณ์นะ เด้ อยู่อันสวนบ้านนุ่นนี่ มันอุดมสมบูรณ์ ไส้เดือนนี่มันออก มันหลายเกินไป เฮาก็ย้านเนาะ มันออกด้ามน้อยนี่ เฮาก็บ่ย้าน อันจับบ่อนใดนี่ออกบ่ก็หลาย โอ้ย นี่ ยามปลาดุกจักหน่อยบ่เนาะ แซ่บเอาไว้นำใหญ่ โอ้ย ถืกพี่น้อง นี่ไง โอ้ ปลาดุกสองโต โอ้โห เออ รวยแล้ว มีแนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ได้ปลาดุกมาให้กินดีนักเด้ โอ้ย อันนี้กางซื่อๆได้ เพราะว่าย่านปลาสิหนี ถืกปลาดุกซ้ำเนาะ โอ้ย บ่แม่นมันหนีบ่ เด้ โอ้ย สองโต เด้ โอ้ย บ่แม่นสองได้สามบ่ มีแนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ออกได้บ่น้อนี่ อุ้ย นี่ออกแล้ว โอ้ยเนาะ มันบุออกเองพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ โอ้ย ใส่ออกละ นี่มันสิไปบ่อนอื่นบ่ได้ตินี่เนาะ เอามากางคือเก่าก่อน ย่านปลาหนี โอ้ย เอ้า ใหม่นี่เนาะ ได้อยู่เนาะ ให้เจ้าใส่นำเห็ดเด้ ย่านมันอันโดดไปโดดมาเนาะ เห็ดแตกหมดแล้ว พอได้อยู่เด้อ ไป ไปเลาะซอกเห็ดตามสวนเบิ่ง แล้วก็อ้อมมาทางนั้นเนาะ เพราะว่าปกติแต่ละปีมันก็ออกอยู่เนาะ ไปเบิ่งตามนั้นก่อน นี่พี่น้อง ซอกหาแนวอยู่แนวกินในยามแล้งเนี่ยมันบ่ได้ยากเนาะ คันแม่นฤดูฝน แต่ว่าฤดูแล้งเนี่ย โอ้ย กินผักตลอดเนาะ บ่มีแนวกินนี่พี่ นี่งัวก็อยู่แถวเทิง พากันกินหญ้าแถวเทิงเนาะ เฮ้ย สิบุกเข้าอยู่นี่พี่น้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่เนาะน้อง สิเลาะเบิ่งแถวสวนนี่ โอ้ สวนก็งัวเหยียบหมดพี่น้องเอ้ย บ่อนใดก็เพพังหมดละ พังหมด บ่อนใดก็ โอ้ งัวเหยียบเนาะ หนักสมควร โอ้ พี่น้อง เห็ด เห็ดขน โอ้ เด้ เป็นซุ่มเลยเด้อ แนวอยู่แนวกินนี่มันบ่ยากแท้เด้เนาะ ยามฝนนี่มันออกสะสายเด้ เห็ดนี่ อันเขาเจ้าว่าอยู่บ้านนู่นน่ะ คนอยู่ในเมืองพุ้นพากันขี่รถมาหาเห็ดอยู่หมู่บ้านนู่นได๋ ทุกมื้อนี่ 2-3 มื้อนี่ เขาว่าไปขายอยู่พุ้นละกองหนึ่ง อันเห็ดขนนี่นะ กองหนึ่ง 70,000 กีบ อยู่พุ้นมันบ่มีเด้ หายากเนาะ เขาเจ้ามาเก็บอยู่พี้เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่าเนาะ แต่อยู่บ้านเฮานี่ถุงหนึ่งประมาณ 30,000 ก็บ่มีไผซื้อเนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าก็ไปซอกกินคือกันเนาะ อยู่บ้านนุ่นหลายคนว่าให้เฮ็ดอันนี้อันนั้นหั่นน่ะ คือเฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหลายสิ เป็ดคือของนุ่นหั่นก็เลี้ยงหลาย เฮาอยากขายสิก็บ่มีคนซื้อพี่น้อง มันยุ่งยากจังซี่ แล้วมันเปลืองอันห้ำแด่ เปลืองหัวอาหารแนวอยู่แนวกินหั่นน่ะ มันเปลือง เฮาได้เลี้ยงพอแต่เฮากินหั่นน่ะ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนแท้เนาะ นี่ สิพอกินแล้วเด้ อุ้ย นี่ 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 นี่ยังแม่นดิ อุ้ย นี่ก็แม่นเด้ โอ้ย ดิ คือจรวดเลยนี่ ดิ อุ้ย นี่ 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 อันนี้ก็แม่นเด้ พี่น้อง เด้ เด้ โอ้ยเนาะ พักนี่ก่อน โอ้ย มาซุ่มใกล้ๆ ตากล้องเฮา เด้ ผู้ใดเด้เคยแบบเอามาขุดแบบมันอันน้อยๆ แบบนี้นะ เด้ โอ้ยเนาะ เด้ โอ้โห สามดอก นี่เนาะ อันนี้ก็ โอ้ย เด้ อยู่พื้นนี่ก็แม่น โอ้ย บ่เห็น โอ้ย นี่ก็สองแล้วนี่ คิดว่าหนึ่งอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พอกินแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเลาะอยู่ลุ่มหน่อยหนึ่งเนาะ บ่มีแล้วก็เฮาก็สิออกไปจับไก่พี่น้อง ไก่ป่าเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ผู้ใดที่บ่เคยเห็นไก่ป่านี่มาเบิ่งมื้อนี้เนาะ ไก่ตัวน้อยๆ เนาะ ไป หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดอยู่เทิงเนาะ ลงมาก็เอาเห็ดปะไว้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันโตไก่ก่อน น้องชายเพิ่นบอกให้ไป อันนุ่นไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวนุ่นสิให้พี่น้องเบิ่งเป็ดของเฮาเนาะว่าเฮาเลี้ยงหลายส่ำใด แล้วก็ถ้าผู้บ่าวไทยมายามเฮาเนี่ยบ่มีผู้ใดมาเลยเนาะ ย้านแต่นุ่นหั้นสิฆ่าผู้บ่าวไทยสู่เป็ดกินเนาะ บ่มีผู้ใดมายามเลยนี่ โอ้โห นี่เนาะพี่น้อง เลี้ยงหลายแต่ว่าบ่ได้ขายเนาะ ซอกบ่อนขายบ่มีผู้ใดซื้ออยู่บ้านเฮาน่ะ นี่ เลี้ยงปะไว้ซื่อๆ เนาะ กินก็บ่ยากแล้ว นี่น้องนุ่นกำลัง โอ๊ย โอ๊ย จิล้ม <laughs> โอ๊ย ตกใจเบิด ลาวกำลังเกือหมู กำลังเกือหมูเนาะ พอดีมาแล้วก็นุ่นยังเอาเห็ดเอาหยังมา แล้วก็ลาวยังมาเกือหมูก่อนเนาะ อันมาเอียร์นี่ เฮ็ดดะลกเลยนี่
ตะรุม ตะรุม กระจับลก
เฮ้ย มีอะ ยิบเอ๊ะ ยะ จับรำยั่ว ยะ อ๋อ มีเงาะนะ เว้ย จึงเกลียวกะเลย ย่านวันนี้ <laughs> ย่านจะจับไก่เนาะ ตัวหมูอูดๆ ของเฮา นี่หมูก็อยากขายแล้ว เพราะว่าบ่ร้อนห้ำเนาะพี่น้อง นี่ เกือห้ำก็บ่ร้อนแล้ว แต่ว่าบ่มีผู้ใดซื้อ ซื้อก็ถูกๆ เนาะ อยู่บ้านเฮา จนบ่อยากขายอะนะ เขาเจ้าซื้อหมูนี่เนาะ เฮาสิไปลองเบิ่ง โอ้ นี่เนาะ ไก่มาไข่อยู่นี่ โอ้โห ไข่สดิบดี มันก็ยิบเกย อ๋อ เออ ผู้ใดก็ว่าผู้ใดอยู่ เฮ็ดจะได้จะนี่ เฮ้ย จับ จับ เอากระดูกละ โอ้ หนีแล้ว ไก่หนี <laughs> พุ้น นี่ มันมีไข่อยู่นี่เนาะ สองหน่วยพี่น้อง โอ้ยเนาะ ไข่ไก่ป่านี่ โอ้ย อุ่นอยู่เด้อ บ่เอาเนาะ ถ้าแม่มันมาก่อน
ปลักนี่ก็เนี่ยก็ใกล้ระบาย
เนาะ เห็นแต่ไข่พุ้น แม่มันหนีแล้ว สิเป็นอันไก่มันคือไก่ป่า <laughs> ตัวน้อยๆ เนาะ คันเฮาบ่มาจับสิ มันก็อยู่แต่อยู่ป่า แล้วมันพาลูกอยู่ป่า เฮาบ่มีสิทธิ์ได้กินเนาะ ก็เลยว่าสิพากันมาจับซะ แต่ว่านี่มันหนีแล้วเรียบร้อย นี่เนาะ ตอนนี้น้องชายก็จะเมือเกือเป็ดเนาะ อู้ ไก่เฮาบ่หลาย นี่พี่น้อง เฮาอันบ่ทันมันเนาะ อันนี้ฝนตกซื่อๆ เฮาจึงเห็น คันฝนบ่ตกก็คือเฮาบ่เห็นกันแล้ว มันไปอยู่แต่ป่าเนาะ ไก่นี่ พุ้น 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 นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือเฮาไปจับไก่บ่ได้เนาะ แต่ว่าเฮามีเห็ดค่ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อ นี่ เฮาก็จะเอาเห็ดเอาหยังนี่ไปล้างเนาะ เฮาจะแต่งกินในยามแลงเนาะ บ่ได้ไก่นี่เฮาน่าจะไปจับตอนมืดเนาะ ตอนเว็นที่นี่จับบ่ได้ดอก มันบินหนี คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ผู้ใดก็อยู่ ผู้ใดอยู่ว่า ให้เอื้อยไปจับ ให้น้องไปจับอยู่ เพราะว่าเฮาก็บ่กล้าจับเนาะ มันย้านเป็นไก่ป่าแด่ เพราะว่าไก่มันโตน้อยเนาะพี่น้อง ก็โตน้อย ส่วนหลายคันว่ามันไก่เฮาเลี้ยงนะมันโตใหญ่เนาะ แต่ว่าอันนั้นโตน้อยๆ หั้นนะ ก็เลยว่าสิจับมาฆ่ากินเอา แต่ว่าบ่ได้เนาะ น่าจะไปจับตอนกลางคืน ตอนนี้คือขออนุญาตไปล้างเห็ดแต่งอยู่ครัวกินในยามแลงก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย